สวัสดีครับ ผมนายภัทรพลสายไทยครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายโค้ด Arduino นะครับในส่วนของไฟกระพริบ 3 ดวงพร้อมกันนะครับ ไปเริ่มดูที่ตัวบอร์ด Arduino เลยครับ
ในส่วนของบอร์ดนะครับผมจะต่อสาย VCC นะครับ เข้ากับช่อง 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ LED 1 ถึง LED 3 เนี่ยครับ จะต่อกับช่อง 11 12 13 นะครับ
ครับ ในส่วนของโค้ดนะครับ ผมจะตั้งค่า pin mode นะครับกำหนด pin mode ไปกำหนด pin mode เป็นช่องที่เสียบ LED ไว้นะครับ ก็คือ 11 12 13 นะครับ แล้วก็มาตั้งค่า Digital Write นะครับ 11 12 13 เป็น low ครับ แล้วก็ตั้ง delay 1000 ครับ หรือว่า 1 วินะครับ แล้วก็ตั้ง Digital Write อีกทีเป็น high ครับ แล้วก็หน่วงเวลา 2,000 หรือว่าหน่วงเวลา 2 วิครับ ไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ
ครับ นี่คือผลลัพธ์หลังจากการเขียนโค้ดเสร็จ แล้วก็ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ โดยขั้นตอนนี้เราต้องอัปโหลดโค้ดลงไปในตัวบอร์ดก่อนครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้อย่างนี้ครับ ไฟ 3 ดวงจะติดพร้อมกันนะครับ แล้วก็จะมีการหน่วงเวลา 1 วิ และจะมีการหน่วงเวลา 2 วินะครับ ตามนี้เลยครับ